เปิดภาพฝาแฝดมารี เบรินเนอร์ค่ะ เหมือนกันเป๊ะจนแยกไม่ออกเลยทีเดียวค่ะ ดูเหมือนว่าช่วงนี้นางเอกสาวมารี เบรินเนอร์จะกลับโลกมาสดใสเป็นสีชมพูอีกครั้งหรือเปล่าค่ะ หลังจากที่ถูกจับตาความสัมพันธ์กับหนุ่มหล่ออย่างพิชญ์ กาไชย อย่างก่อนหน้านี้ก็มีภาพหลุดไปเที่ยวทะเลด้วยกัน แต่ใดๆเรื่องทั้งหมดนั้นก็ยังไม่มีการยืนยันออกมาจากปากทั้งคู่ค่ะ และวันนี้ค่ะเราจะพักเรื่องราวของความรักมาดูความสดใสของสาวมารีกับนางเอกสาวมะปรางอลิสาหวานใจของนักแสดงหนุ่มโอบโอบนิธิกันค่ะ เป็นภาพที่ทั้งคู่ถ่ายพร้อมระบุแคปชั่นว่า บี วัน บี ทู รายงานตัว และนอกจากสวยแพ็คคู่แล้วที่ไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือความเหมือนความแฝดของทั้งคู่ที่เหมือนกันเป๊ะค่ะ มองเผินๆนึกว่าพี่น้องกันเลย หรือเป็นฝาแฝดกันเลยทีเดียวค่ะ